สวัสดีครับกิตติครับคนใต้ครับคนใต้วันนี้ขับรถมาจากนู่นเลยมาจาก ปราณบุรี เมื่อกี้เลยปราณมาทางถนนบายพาส4 เลน มาเจอนี่เลยครับร้านข้าวแกงปักใต้สวัสดีครับ นี่คนสุราษฎร์บ้านเรา
ครับ
เจอร้านไหนได้ตรงนี้
ร้านครัวผู้ใหญ่
ครัวผู้ใหญ่ตำแหน่งตรงนี้คืออะไรเขาเรียก
เลย เขาเรียกหมู่บ้านอะไรล่ะผมก็ไม่ทราบแล้วนะ
เลยไอ้ตั่งวัดตั้งข้าวัดห้วยมงคลมา
เลยโตต้ามา ครับเลยโตต้ามา
โตโยต้าใช่ไหม
ครับ
เป็นศูนย์ใช่ไหม
ครับ
อยู่สายมือ
ครับ
พออยู่สังเกตก็จะมีร้านเจอร้านข้าวแกงปักใต้
ครับ
ร้านผู้ใหญ่
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมโอเคผู้ใหญ่ในน้ำมิตร
ครับ
แกงไรนี่
นี่แกงเขียวหวานครับ
แกงเขียวหวาน
นี่แกง
ไก่
ครับ ฮัลโหล
ปลาโลนะ
แกงไก่ปลา
อันนี้ไตปลาท่านผู้ชมนี่ไตปลาบ้านเรานี่คน10 โลนะครับเวลาขับรถผ่านนะมาตรงนี้เลยนะเลย
อันนี้แกงกระดูกหมู
ทางข้าววัดห้วยมงคลนี่แกงกระดูกหมู
แกงกระดูกหมู
อันนี้อะไร
นั่นหนักซุปครับ
น้ำซุปนี่แต้มลูกา มีปลาเค็มแต้เวิร์นปลาเค็มมีกุนเชียงมีกัวกริง นี่ ตับไก่ นี่มัวนี่หมู นี่พัดนี่บรรดาพัดนี่แกงจ้อมปลาดุกแกงจ้อมปลาโอ้โหหลากหลายเลยร้านกว้างๆครับเพื่อนๆเลย ผมไม่ได้นะมาหนังมีการจัดห้างครับพอตอนนี้โควิดระบาดนี่ให้มีน้ำยาล้างเจลล้างมือ ร้านคนตายห้านปักตายเดี๋ยวผมปักปีกัดไว้ให้ครับเพื่อนๆมาที่ร้านกล้องผู้ใหญ่ เลย
ผู้ใหญ่ก็เรียกผู้ใหญ่นี่นะ
เขาเรียกว่าร้านผู้ใหญ่ข้าวแกงปักใต้ครับแต่ผู้ชมนี่ตะด้นเป็ดกระเซมนะครับเดี๋ยวผมปักปีกัดให้เวลามาตามปีกัดมาตึ้งหลังเตร้านเลย
ตัวปักใต้ครับ
เจอร้านไหนนะ
ตัวปักใต้
ครัวปักใต้โอเคครับไปเตะตัวอาหารกับ แลกกับ จานใหญ่กับดูนี่นะฮะอาหารคนตายบ้านเรานะครับกว้างเราทิพโลกันนะครับเวลาข้าวของเทปนะฮะ ข้าวลงสะพานวัดห้วยมงคลนะ วัดห้วยมงคลแล้วก็มองซ้ายมือเจอร้านข้าวแกงปักใต้ร้านครัวผู้ใหญ่ ก้นสุราษฎร์ ปลาเล่ปลาจอนก้นแต่แสดงว่าตัวใหญ่กับนั่นนะผมไม่ได้นะเล่บองใหญ่นะ นี่โอ้โห น่ากินเลยกินเลย สุดยอดเลยสุดยอดเลย รับรอง กินร้านคนใต้ได้แรงออก นะโอเคครับเพื่อนๆในนักเดินทาง เวลาเข้ากรุงเทพนะครับแล้วก็สังเกตง่ายๆเลยทางปากทางเข้าวัดห้วยมงคลลงสะพานเสร็จมองซ้ายมือ นะแล้วก็กลับชะลอช้าๆนิดนึงนะแล้วก็กลับเข้ามาจอดในลานเลยอันนี้วันนี้กิติขอกินก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ช่องด้วยนะเมนูแนะนำบายกิติ วันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับกินข้าวเลยทีนี้โอเคตามบายเลยเอาเลย